สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ยังอยู่ในสวนนะครับ คลิปที่แล้วพาชมสวนนะครับ คลิปนี้ก็จะพาชมสวนอีกนะครับ ในส่วนที่ว่า เราปลูกอะไรไว้บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ไม่ได้ปลูกขาย นะครับ ปลูกโดยนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ สิ่งที่ฉีดพ่นนะครับ ก็จะเป็นสาร ชีวภาพที่เราหมักเอง แล้วก็ น้ำส้มควันไม้นะครับ ซึ่งน้ำส้มควันไม้เราก็เผาเองอีกเหมือนเดิมนะครับ ของทุกอย่างในสวนนี้พยายามที่จะใช้ ของที่มีจาก ในสวนนะครับ พยายามจะใช้เงิน ซื้อให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ ถ้าจำเป็นต้องซื้อก็จะพยายามหาพวกสารธรรมชาตินะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับในการที่เราจัดหาจัดซื้อมานะครับ ในสวนเรามีอะไรบ้างนะครับ ที่มาปลูกใหม่ นี่คือสิ่งที่มาปลูกใหม่นะครับ เขาเรียกว่าต้น สายหยุด หรือสาวหยุดนะครับ ทั้งหมดนี้ประมาณ 200 ต้นนะ ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ของเดิมก็ยังเหมือนเดิมครับ มีหม่อน หรือมัลเบอรี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ นะครับ สรรพคุณทางยาก็มีนะครับ ประโยชน์จากลูกก็มีเยอะนะครับ ใบก็ทำชานะครับ ลูกก็ไปทำน้ำผลไม้ปั่นไว้กินสดนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือทำความสะอาดตัดหญ้า ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหญ้ายาวมากขึ้นนะครับ นี่ครับที่เราเอามาใหม่เลยนะ เขาเรียกตะลิงปิงนะครับ ตะลิงปิง นะครับ อัปเดตต้นไม้ในสวนที่มาปลูกใหม่ นี่ครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ ต้นหนึ่งประมาณ 1 ฟุตนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาละอีก1 ฟุต นะครับ 30 เซน ตอนนี้ขึ้นเป็น 50 เซนละนะครับ แล้วก็หมากเตี้ยนะครับ หมากเตี้ย หมากที่ คนโบราณชอบกินลูกมันนะครับ แต่วันนี้มันจะเป็นพันธุ์เตี้ยนะครับ มันจะไม่สูง ถ้าพันธุ์สูงนี่คือเขาเรียกว่าแหงนคอแลนะครับ แล้วก็ ผู้ในพล นะครับ อันนี้คือผู้ในพล ก็แล้วอันนี้ไม้โชว์ฟอร์มโชว์ดอกนะครับ ถ้า อยากรู้ว่าลักษณะดอกเป็นยังไงลองไป search ใน Google ดูได้นะ ผู้นายพลนะครับ นี่ก็ต้นเดิมครับมะขามเทศ ครับ แล้วก็เข็มชมพูนี่ต้นนี้ต้นใหญ่นะฮะ คลิปก่อนนี้ยังต้นเล็กอยู่เลยนะครับยังไม่ท่วมหัวตอนนี้ท่วมหัวสุดแขนแล้วนะ สุดแขนผมแล้วตอนนี้นี่สุดแขนผมแล้ว2 เมตรได้2 เมตรกว่า นะครับต้นนี้ไว้ทำพันธุ์นะครับตอน ไม่ปลูกนะครับลักษณะต้นสวยมากเลยนะ มีคนมาขอซื้อนะครับแต่ไม่ได้ขายนะครับไว้ทำพันธุ์ นะครับเก็บไว้2ต้นนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีต้นนี้นะฮะอันนี้เป็นต้นไม้ขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองแถมราคาแพงด้วยแล้วก็ทำยากด้วย เขาเรียกว่าต้นคัดเค้านะครับคัดเค้าดอกหอมมากนะฮะ เป็นไม้โบราณนะครับ ก็ มีสรรพคุณทางยานะครับแล้วก็มีสรรพคุณทาง ไสยศาสตร์ด้วยนะครับ ก็คือมันมีหนาม นะครับนี่มันเป็นหนาม ให้ดูหนามนี่เห็นไหมครับหนามคมมากเลยนะ เกาะที่นึงติดเสื้อเลย แกะไม่ออกเลยนะครับยิ่งดึงยิ่งเจ็บนะครับ ต้องค่อยๆแกะออกทีละหน่อยนะครับนี่ต้นคัดเค้า นะครับสรรพคุณทางไสยเวทไสยศาสตร์ก็คือ เป็นไม้นะครับที่ เขาเอาไว้ กันพวกกระสืออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นคำโบราณอันนี้ผมก็ไม่รู้ข้อมูลเท็จจริงนะฮะแต่ว่าคนเก่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังครับบอกว่า ให้เอาไม้ตัวนี้ไปขัดไว้บนบ้านอะไรประมาณนี้ครับคือสามารถช่วยกันได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับฟังเข้ามาอีกที นะครับแล้วก็จะมี ต้นไม้นะครับ เป็นไม้โบราณอันนี้เพชร ชมพู อันนี้อยู่ในร่มสีเลยไม่ค่อยออก แล้วก็อันนี้เป็นไม้โบราณเหมือนกัน ครับ อันนี้ทาโร่นะครับพันธุ์ชื่อมันว่าทาโร่ เป็นไม้หายากนะครับตัวนี้ ขยายพันธุ์ช้ามาก ครับผมว่ามันสวยนะ ทาโร่ แล้วก็จังครับจังก็ แบบนี้จะเป็นจังด่างนะครับใบมันจะด่างๆเนี่ยครับ แล้วที่เห็นนี่คือใบชะพูนะ นี่คือไม้ที่อยู่ในสวนนะครับ ใบชะพู อันนี้เก็บกินบ่อยมากเลยนะปลอดสารนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ตัดทิ้งนะ อันนี้จะเป็นตัด เตียนเลย แต่ตรงนี้เอาเก็บไว้กินครับ เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ในสวนนี่สมุนไพรเยอะนะครับ เก็บไว้กินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพุทธกุหลาบนะครับ ป่าพุทธกุหลาบ ก็ยังไม่ทันได้ล้อมนะครับ ยังไม่ได้ล้อมขาย ที่ปลูกใหม่อัปเดตมาก็เป็นต้นกระดาษบอนกระดาษนะครับ ตอนนี้ราคากำลังดีกำลังมาเลยครับ นี่นะครับพุทธกุหลาบสูง อันนี้ผมยืดจากกล้องสุดแขนผมนะเนี่ย เกิน2 เมตรแล้ว นะครับ เยอะมากนะครับ ที่ผูกเชือกแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเตรียมจะล้อมนะครับ ผูกก็เป็นสัญลักษณ์ให้คนงานเข้ามาล้อมให้นะครับ ถ้าไม่ล้อมให้ก็เราจะล้อมเอง นะครับ นี่คือในสวนนะครับในสวน เนื้อที่ทั้งหมดที่ทำอยู่เนี่ยมัน14ไร่นะครับ14ไร่กว่าแต่ทำจริงๆประมาณ10ไร่นะครับเพราะอีกประมาณสัก 4-5 ไร่มันที่ต่ำทำอะไรไม่ได้เลยนะครับน้ำมาน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็ไม้ที่เอามาปลูกใหม่ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเข็มนะไอ้แก้วแคระนะครับ เนี่ยแคระจริงๆ ปลูกมา4 เดือนแล้วได้แค่นี้ครับ สูงกว่าฝ่ามือหน่อยนึง ไม่ถึงคืบเลยครับ นะประมาณคืบ นะครับกว่าจะได้ขายคงจะนานนะตัวนี้ แคระจริงๆนะครับอันนี้พุทธเศรษฐีสยามก็ยังอยู่นะครับ ไปไม่ค่อยงามนะครับเพราะว่า มันมีช่วงหน้าแล้งอะน้ำมันแห้ง โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับชมสวน2คลิปติดเลยนะครับห่างกันแค่ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ เตาเผาขยะธรรมดานะแต่ก่อนเป็นเตาเผาน้ำส้มควันไม้นะ เดี๋ยวผมจะทำถังใหม่นะครับถังนี้มันชำรุดแล้วนะครับ ควันมันออกได้ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วจะถ่ายคลิปให้ดูครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ